เป็นไงบ้างลูก
ใช่ค่ะ เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานฉลอง สิบ ปีของ OWNDAYS นะคะ เป็น tenth anniversary แล้วก็ได้ใส่เอ่อตัวแว่นที่เป็นขาขาสีแดงธาตุไฟ
อืมอืม
ทักมาอู้ความร้อน
นะคะ ส่ง
อ๋อ
แรง
พลัง ส่งพลังบวก ส่งความสวย ส่งความแซ่บ
เออเออเออ
อ่า
แล้วก็แบบส่งพลังให้คนตอนที่เขาใส่เขามีความมั่นใจ แล้วก็มีบารมีมากขึ้น
อ่า
แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในทุกด้านที่เราใฝ่ฝันค่ะ
อ่าปกติไม่ค่อยเห็นลุคใส่แว่นเท่าไหร่เนาะ
ใช่ จริงๆแอนเป็นคนที่ชอบใส่แว่นแต่ว่าแอนไม่ได้แบบมีเอ่อแบบ
สายตา
สายตาอะไรเลย
เออ
กลัวเขาเขาว่าใส่ทำไม
เอ
โอเค
เลยใส่แต่แว่นตาดี
อ
เออ
กว่า
อะกับดีไซน์ใหม่ของ
แล้วรู้สึกเออ
OWNDAYS เป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
ดีไซน์ใหม่
กับดีไซน์ใหม่ที่มันแบบผูกเรื่องผ้าต่างๆมา
ชอบ ชอบค่ะแล้วเขาบอกว่าเขาไปไปแบบไปไปหมู่ไปไปมู
ไปมูเออ
มู
มูแล้ว so ใครใส่ก็มีบุญ
โอ้
เออ
ค่ะ ใช่
ใครใส่ก็แบบปัง
ใส่ก็ปัง
ปังใช
เออ
เออ่ อ่ะให้แอนอวยพรนิดนึงแล้วกันสิบปี
เนี่ย
OWNDAYS ค่ะ
ค่ะก็ข้อ
ช็อตไปแล้วช็อตแล้ว
ขอ sorry sorry
ขอ
อย่า
เปลี่ยนเปลี่ยนสำเนียงไปแป๊บหนึ่ง
เออ
ป่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ OWNDAYS นะคะ Happy tenth anniversary นะคะ ขอให้ continue to
เอา
ปังๆ นะคะ กับทุก collection ที่กำลังเข้ามา แล้วก็หวังว่าเราจะได้ร่วมงานอีกครั้งต่อไปค่ะ
อ่าล่าสุดยินดีด้วยกับมงแล้วมงอีกกับ Win the Winners of มงลงไม้
อืม
อ๋อ
ไม่ลงมง
ขอบคุณค่ะ มงลงไมค์
มง
เออ
The Girl มงลงไมค์ค่ะ
ลงใหม่
ปังมากลง
เออ
คือมงอยู่แล้วมงอีกกับความสามารถที่เราต้องใจที่ให้เป็นแฟนได้
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอนในการแข่งขันของ The Girl มงลงไมค์นะคะ ถ้าไม่มีแฟนคลับที่บ้านที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แอนก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาชนะเอ่อเวทีนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าจริงๆอะแอนแอนก็บอกทุกครั้งว่าจริง ๆ การที่ชนะมงมงนี้ มันเป็นมันเป็น มงของทุกคน เพราะว่าทุกคนเก่งมากๆน้องๆที่ที่มาประกวดคือเก่งในแบบของตัวเอง
อืม
มี range มีสไตสไตล์ของตัวเองที่ที่แบบมันมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ เลยก็อยากให้แบบ win อันเนี้ยเป็น win ของทุกคนค่ะ
อืม ตอนแรกกดดันไหมแอนตอนไปแข่ง
กดดันค่ะจริง
อืม
ๆ กดดันมาก ๆ เลย เพราะว่าเรา ไม่รู้ว่าเราเก่งพอที่จะชนะหรือเปล่า แล้วเราก็ไม่อยากแพ้
เออไม่รู้เก่งหรือเปล่าแต่อยากไม่อยากแพ้
เลย คือเรารู้ว่าเรามีความสามารถแต่เราไม่รู้ว่าคนอื่นมีความสามารถอาจจะแบ
ไม่อยากแพ้ มากกว่าเราหรือ
มากกว่าเรา
บดีกว่าเราใช่เลย
เปล่า
เออ
เราก็ไม่ได้อยากแบบไป ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเผื่อเราแพ้ยิ่งแบบเราไม่ไม่ชอบแพ้
เออ ไม่ชอบแพ้ด้วย
เออ
ใช่แล้ว The Face แพ้อย่างเดียว
เออ
โอ้โห
<laughs> เลยไม่อยากแพ้อีก
เอออ่ะแล้วกับวงการกับการเป็นศิลปินร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยติดใจไหม
เออ
ติดค่ะจริงๆแอนอยากเป็นศิลปินตั้งแต่แอนเป็นเด็กแล้วเลยก็อยากใช้โอกาสนี้อาจจะแบบเป็นโอกาสได้แบบเปิดประตูใหม่เอาแบบลองอะไรใหม่ ๆ ด้วยค่ะ
อืม
ต้องคอยดูค่ะ ก็ถ้ามีค่ายไหนที่อยากเอ่อร่วมงานกับแอนโทเนียแอนโทเนียยินดีมากๆเลยค่ะ
โอ้โหอ้วน
แล้วก็ไปเล่นละครก็ค่อนข้าง
อะไร
แฟนก็มี feedback ร้ายมาก
อะไรนะคะ
ละครละคร
ละครอะไรเหรอคะ
ได้เล่นละคร
หนูยังไม่ได้เล่นละครเลยค่ะ
ได้เล่น
<chuckles>
จะมีโอกาสได้เล่นละคร
หวังว่าจะได้มีโอกาสเล่นละครค่ะ ใช่ แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่มีใครติดต่อมา
อ่ะแอนจ๋าอีกเรื่องหนึ่งประกวดล่าสุดมันมีชุดที่มันคล้ายกัน
ว่าแล้วต้องมาแล้ว
<laughs> ต้องมาอยู่แล้วล่ะ
มันเกิดประเด็น
ชุดอะไรคะ
ชุดชุดราตรีของน้องกชเบลบังเอิญมันคล้ายๆกับดีไซน์ที่เราไปประกวดตอน
ราตรี
Miss Universe ซึ่งมันคล้ายคลึงกัน
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
แฟนนางก็บางคนก็เอามาจับมาเป็นดราม่ามาเป็นนู่นนี่นั่นแอนแอนช่วยเหลือพี่หน่อย
ดราม่าอะไรคะ
เหมือนเขาเปรียบเทียบกันทำชุดคล้ายกัน
อ๋อจริงๆ แอนคิดว่าเรื่องของของดีไซน์มันไม่ควรที่จะเป็นดราม่าตั้งแต่แรกคือชุดของใครของมันถ้ามีอะไรแบบดีไซน์ที่คนอื่นชอบก็ให้เขาเป็น
ดีไซน์
inspiration เป็น reference ก็ได้ เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบว่ามันเอามาจากตรงนี้เอามาจากตรงนั้น คือทุกคนมีแบบของตัวเอง คือถ้ามันคล้ายๆกันก็ให้มันคล้ายๆกันไปค่ะ เราก็ชอบเหมือนกันก็ได้ เราไม่ต้องแบบไป out of the box ขนาดนั้นก็ได้
อืม
คือบางครั้ง story ของบางคนมันไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้น ถ้าเราอยากให้อะไรมันคล้ายๆกันมี inspiration แบบไหน ก็ให้มันเป็น reference ของเราใช้ก็ได้ค่ะมันไม่ควรที่จะเป็นดราม่า
อืมรู้สึกยังไงที่เขาบอกว่าเป็นแบบแอนโทเนียรับจบหาแบบมีดราม่าตลอด
รับจบดราม่า
ค่ะ
<laughs> รับเหรอเราจะรับจบเหรอ
ไม่ได้อยากจะรับค่ะ
ไม่อยาก
แต่เหมือนมันมาหาหนูตลอด
อย่างเรื่องบางเรื่องอย่างเช่นแบบอ่ะเรื่องรูปร่างเราเนี่ยก็ไม่จบไม่สิ้นเหมือนกันเนาะมันก็จะมีคนชอบแบบเอามุมนู้นมุมนี้มาแล้วก็บอกว่าแอนแบบไม่เห็นจะผอมเลยไม่เห็นจะ
<laughs> ใช่ค่ะ อืม
หุ่นเสียเลยอะไรอย่างเงี้ย
แอนเอ่อเรื่องของหุ่นแอนโทเนียแอนโทเนียไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยฟังแล้วค่ะ เพราะว่าทำผอมหรืออ้วนก็โดนด่าอยู่ดี
อืม
ก็ขอให้ตัวตัวเองมองในกระจกแล้วมั่นใจในในในสิ่งที่เราเป็น
เออ
แล้วก็ไม่ต้องไปห่วงว่าใครจะพูดอะไร
อืม
เพราะว่าในที่สุดคือเรารู้ว่าเราทำอะไรเราออกกำลังกายเรากิน healthy เราทำอะไรบ้างแล้วคนอื่นที่มาด่าเราอะรบกวนดูตัวเองในกระจกก่อนค่ะ
อืม <laughs> แอนแสดงว่า strong มากเลยเวลาเจออะไรพวกนี้เนาะ
มันไม่ควรที่จะเป็นอะไรที่เราชิน
อืม
เพราะว่าการบูลลี่มันไม่ควรที่จะเป็นอะไรที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วถ้าเราควรที่จะเอาเวลาของเราไปทำอะไรดีๆใช่ทำให้ตัวเองดีขึ้น
อืม ทำให้ตัวเองดีขึ้นดีกว่า
ใช
มั่นมันมันมันระบาย
อืม
toxic ยังไงกับเพราะเราเจอมาตั้งแต่เขา
อืม
เข้าวงการนางงาม่ปุ๊บเราเจอมาโดยตลอดเลย
ใช ใช่ ค่ะ แอนก็แอนก็บอก
เอามันออกไปยังไงลูก
แอนบอกตัวเองว่ามันไม่ใช่แอนก็พูดเสมอว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของแอนที่จะมาทำให้คนอื่นมีความสุข ให้ทำให้คนอื่นชอบแอน ถ้าเขาไม่ชอบก็คือเขาไม่ชอบแอนไปบังคับเขาไม่ได้
อืม
แต่ว่าขอให้
อืม
<chuckles> ขอ
เบาๆเนาะ
ขอให้เบาๆหน่อย <chuckles>
มีกรี๊ดไหมพอเจอแบบโอ๊ยมาดราม่าอีกแล้วมาจับฉันผิดฉันอีกแล้วมีกรี๊ดไหม
ไม่ไม่มีกรี๊ดแล้วค่ะ มีแต่หัวเราะ
เออ หรอ
ใช่ เพราะว่าหลายคนเขาพูดแต่เขาไม่รู้จักเราก็ให้มันผ่านๆไปค่ะ
อืม
ถ้าเราไปแบบให้ attention ให้มันให้แสงให้มันเขาก็มันก็จะแบบปั่นให้เขาอยากอยากพูดอีก
อืมอืม
แต่ถ้าเราแบบปล่อยมันไป
อ่า
เขาก็จะเริ่มเบื่อ
เออไม่ต้องไป mention เขาว่างั้นโอ่
ใช
เค
ก็คือ ตายสุดฤทธิ์
ใช่ค่ะ แล้วก็มั่นใจในในในรูปร่างของเรา แล้วก็สายฝอทั้งสองคนเราก็ต้องแบบนิดนึงเราชอบแบบพวกคิมคาร์ดาเชียนพวกไคลี่เราก็อยากเป็นเหมือนเขาบ้างเราอยาก
อ่าอ่าอ่า
like ลงคอนเทนต์เหมือนเขาบ้าง
เออ
แบบไม่มีใครยอมใครเธอก็เป๊ะฉันก็เป๊ะอะไร
มันมันไม่ได้เป็นการแข่งขันค่ะ มันเป็น space ที่ทุกคนแบบแชร์ได้ ใช่
อืม
แล้วยังโสดทั้งคู่ไหมคะ
ยังโสดอยู่ไหม
Yes ใช่ yes
หรอร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอไม่มีคนคุยเลยเหรอแอน
ถ้าถามว่าโสดไหมโสดค่ะ
โสดอ่ะอ่ะแต่มีคนคุย
แต่มีคนคุย
ไม่ค่ะ
ล่าสุดเห็นเห็นมีคนจับ
โสดแพ็คคู่เลยไหมอ่ะแพ็คคู่เลยโสดแพ็คคู่เลยไหม
อะไรนะคะ ใช่ค่ะ
ล่าล่าสุดมีคนเห็นจับไปจิ้นกับมิสเตอร์
อ่า
อาเลเหรอคะ
มิสเตอร์ global ล่าสุดเอ
อ่า
เห็นโฟฟอกันแล้วอะไรยังไง
อ มันมันยังไงมันยังไง
มีแต่คนบอกให้ต่อคิว
โอ้โห
อ่า
แต่แอนโทเนียขอแซงไปแป๊บเดียว
เอ้ย
อ้าวปาดแล้ว
อุ้ย
เอ้ยอันนี้
เหรอ
มาไปแล้วไม่ไม่เห็นเมื่อคืนเหรอ
ทำไมคะ
ทำไม
แอนก็เจออาเลเมื่อคืน
เออ
อ๋อ
ถ่ายคอนเทนต์กับเขา
แล้วสัมพันธ์เราเป็นยังไงกับ
อ๋อ
เขาก็เป็นคนที่น่ารัก
เขา
ใช่
เออ
เขาเป็นคนแบบนิสัยดี
เออ
คุยกันง่าย
สเปคเราไหมอ่ะส
ไปต่อไหม
อะไรนะคะ
เปคเราไหมพี่แอน
ก็บ้าง
เออ
อ่าเลิศเลิศ
<laughs> ก็ได้
เออ
เออ
แอนแอนไม่มีสเปคค่ะ ใครที่แบบใจดีเป็นคนดีแอนก็ชอบหมด
ไปต่อไหมล่ะกับกับคนเนี้ยไปต่อไหม
ไม่รู้ค่ะ
อ่า
มีมีสิทธิ์ไหม
น่าจะไม่ค่ะ
เอ้า
<laughs> ขอโฟกัสกับตัวเองก่อนเราเพิ่งโสดยังไม่ถึงปี
อ๋อ
แค่ปีเดียวเอง
เออ
เออ
ใช่ ก็ขอโฟกัสตัวเองเรื่องงานนู่นนี่ก่อน
เขาดูมีทีท่าว่าจะจีบเราไหม
น่าจะไม่อะค่ะ
ปัดปัดทิ้ง
ปัดทิ้ง
ไม่
เลยเหรอ
เลยเหรอ
ไม่เพราะว่าเราฟังกันไม่รู้เรื่อง
อ๋
อ๋อ
ใช่เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ไม่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ใช่ภาษาสเปนแต่แอนโทเนียพูดภาษาสเปนได้
อ เขาสเปน
อ่
เอ
อ่
อ
า
า
ก็ hola ไปเลย
ก็ไม่ได้เลย
Hola hola อย่างเดียวเมื่อคืน
hola hola
Hola hola
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณแอนโทเนีย
ค่ะขอบคุณค่ะ